สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมและอีกช่องหนึ่งก็คือ โจฮักนะสารคามแต่วันนี้นะครับก็คือว่า ป๋าจุยให้เสียงหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าได้ยินไหมนะช่องป๋าจุยฮักนะนะท่านผู้ชมกดติดตามได้นะครับช่องเขาก็สมุนไพรให้ความรู้ไปพร้อมๆกับโจฮักนะสารคามและนะครับช่องลุงโจสมุนไพรช่องลุงโจสมุนไพรเนี่ยเราก็จะมาแยกแขนงอีกนะท่านผู้ชมว่า จากช่องโจฮักนะสารคามเนี่ยลงรายละเอียดลึกๆแต่ว่าช่องนี้นะครับช่องลุงโจสมุนไพรก็จะเป็นการแนะนำนะครับเล็กๆน้อยๆและก็เป็นการทำให้รู้จักว่าสมุนไพรชนิดนั้นมีลักษณะรูปพรรณสันฐานใบเป็นอย่างไรต้นเป็นอย่างไรนะครับ แม้แต่พืชสมุนไพรที่มีหัวนะครับแม้แต่รสชาตินะครับ ลุงโจสมุนไพรและก็ช่อง ป๋าจุ๋ยนะครับฮักนะ นะครับก็ได้ทำการ ให้ท่านได้รู้จักว่าสมุนไพรที่เป็นประเภทหัวเนี่ยก็มากมายนะครับถ้าท่านได้ติดตามพวกเรา เอาละนะครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับตอนนี้จะเป็นตอนที่ในการขับล้างสารพิษถอน สารพิษต่างๆ ขึ้นชื่อว่าราชาแห่งการถอนพิษโอ้เป็นสมุนไพรที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้จักแต่ถ้าถ้าหากหลายๆท่านนะครับหรือบางท่านอาจจะเคยผ่านหูผ่านตาดูจากช่องโจฮักนะสารคามต้นสมุนไพรที่ว่านี้ก็คือต้นยางจืดท่านผู้ชม ต้นยางจืดเนี่ยวันนี้เป็นการโชว์เซิร์ฟเซิร์ฟต้นเล็กไปก่อนนะครับแต่ต้นใหญ่มีท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งโจได้นำมาปลูกจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับอยู่เขตอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามท่านผู้ชม และเป็นสมุนไพรที่ใช้ทานได้ทั้งลำต้นรากและก็ใบในการที่จะไปฝนแม้แต่ต้มดื่ม เพราะฉะนั้นนะครับในการขับพิษล้างพิษเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นการ โดนพิษแมลงต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเอาใบไปทำการต้มดื่มเพื่อในการขับพิษถอนพิษ และที่สำคัญสำหรับวันนี้นะครับ ในการที่เราจะใช้ใบ ในการที่จะไปต้มดื่มแม้แต่เมาค้างใช่ไหมป๋าจุย
อ่าตัวดีแล้วล่ะเนี่ย
ป๋าจุยเมาค้างบ่อยไหม
บายบายบายแจมแจมเลย
นะครับการเมาค้างก็เป็นการที่ทำให้สุขภาพของเรานะครับก็โอ้เมาค้างนี่หลายวันแต่สำหรับสมุนไพร ยางจืดท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรที่ตอบโจทย์ก็คือเอาไปต้มดื่มและก็ไม่กี่นาทีก็ส่างเลยนะครับใน
เคยนะ
เคยยัง
ป๋าป๋าจุยเคย อ่าอมไว้ใต้ลิ้น
เป็นยังไงบ้าง
แล้วดื่มเหล้า อ่าแล้วดื่มเหล้าไม่เมาครับ
ไม่เมา
ใช่
แปลว่านะครับบางทีนะผมเห็นนะตั้งแต่สมัยอ่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะเอาใบรางจืดใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่นี่ยางจืดซึ่งเป็นสมุนไพรราชาแห่งการถอนพิษอีกชนิดหนึ่งท่านผู้ชมเขาก็จะมีการอ่าไปดื่มเหล้าแข่งกันอันนี้ไม่ได้สนับสนุนนะไปดื่มเหล้าแข่งกันแล้วบางท่านก็กิน รางจืดก่อนเนาะ
ใช่เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวคืนน้ำ
ป๋าจุ๋ย อ่า ใช่
แล้วก็เอากากมันไว้ใต้ลิ้นแล้วดื่มไปด้วย
อ๋อกากไว้ใต้ลิ้นแล้วดื่มไปด้วยท่านผู้ชมแต่ว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับยางจืดก็จะเอาไปทำการต้มดื่มนะครับหรือแม้แต่ต้าน ต้านพิษจาก โรงงานหนุ่มโรงงานสาวโรงงานนี่จะอายุสั้นมากท่านผู้ชมแล้วก็เป็นสมุนไพรที่เราจะต้องมาพูดกันคือหนุ่มโรงงานสาวโรงงานพวกอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเนี่ยก็จะได้รับสารพิษตะกั่ว ไม่ว่าจะเป็นสารพิษจาก ควันเขม่ารถยนต์นะครับสารอ่า อ่าสารเอสารพิษที่จากควันอ่าควันไฟ นะครับอ่าควันเขม่ารถยนต์ท่านผู้ชมคาร์บอนมอนอกไซด์ก็เป็นพิษได้เช่นกันวันนี้อธิบายยาวหน่อยนะครับ สมุนไพรที่มาแนะนำกันวันนี้ก็คือนะครับ ใบยางจืดท่านผู้ชมทำการต้มดื่ม ต้มอย่างไรเรามาทราบกันเลยนะครับ สมุนไพรยางจืด ท่านผู้ชมเราก็จะมาดูสมุนไพรยางจืดสมุนไพรยางจืดเนี่ยเป็นสมุนไพรที่โจฮักนะสารคามนะครับลุงโจสมุนไพรนี่แหละ ได้การที่เราเอามาต้มดื่มนะครับและก็เอามาปลูกนะครับว่าเป็นสมุนไพรในการขับล้างพิษในร่างกายที่จริงแล้วการในการใช้ชีวิตประจำวันของคนเรานะท่านผู้ชมก็จะมาอ่าก็พิษนี้ก็จะมาหลากหลายอ่าทางไม่ว่าจะเป็นอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากอาหารการกิน อันนี้ก็เป็นพิษได้เช่นกันนะครับสมุนไพรที่อยู่ข้างหน้าเรานี่ก็คือนะครับวันนี้โดนฉ่ำฝนสักนิดหนึ่งก็คือสมุนไพรยางจืดท่านผู้ชม เขาก็จะมีใบลักษณะเหมือนต้นยางนาเลยนะครับ ใบยาวนะครับปลายใบนี้แหลมนะครับ อันนี้ก็อยู่ในมุมโค้งนะครับอันเราดูใต้ใบสักนิดหนึ่งก็เหมือนต้นยางนาเลยท่านผู้ชม ที่ในนี้วันนี้ต่อหน้าอ่าท่านท่านหลายๆท่านนี้ก็คือใบยางจืดนะครับ ใบยางจืดอาจจะได้ถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมชัดๆว่าเขาเป็นใบที่นะครับอันนี้ก็อีกใบหนึ่งแทนที่จะเขาจะเป็นใบขนานไม่ใช่นะก็จะมาอีกใบหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกลำหนึ่งใบหนึ่งอ่าโอเคนะครับ ในการอธิบายนี้ก็พยายามให้ท่านนะครับได้ดูลักษณะของใบนะครับลักษณะของใบ อันนี้ก็คือใต้ใบ นะครับใต้ใบ เราจะเอาใบสมุนไพรชนิดนี้นะครับในในการขับล้างพิษถอนพิษได้อย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชมและเป็นสมุนไพรสำหรับเช้านี้ในการแนะนำนำเสนอนะครับให้รู้จักกัน ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอำเภอหนึ่งหรือจังหวัดหนึ่งเนี่ยจะมีต้นยางจืด กี่ต้นแค่นั้นเองนะครับหายากท่านผู้ชมต้นไม้ชนิดนี้นะครับต้นยางจืดเนี่ยโจได้เอานำมาปลูกจากสายพันธุ์แม่นะครับจากต้นแม่นี่คือ อ่าดอกสีแดงนะท่านผู้ชมมันจะมีพันธุ์ดอกสีแดงกับดอกสี อ่าขาวนะครับพันธุ์ดอกสีแดงเนี่ยจะให้คุณสมบัติสรรพคุณที่เด่นชัดและก็มากกว่า ด้วยซ้ำนะครับ ใบยางจืดอ้าวทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของกิ่งนะครับ กิ่งท่านผู้ชมเขาก็จะอ่านี่โจไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะ นะครับ อันนี้ก็คือลำต้นนะครับลำต้น อันนี้ต้นยังเล็กๆยังอายุยังไม่มากนะครับมันท่วมหัวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ นะครับมันก็จะเป็นข้อเป็นป้องๆ นะครับ เป็นข้อข้อเป็นป้องๆเอาละนะครับเราก็ได้เห็นกันแล้วเรามาพูดถึงสรรพคุณของใบที่เรานำมาใช้กันนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นอ่าเมาเหล้าแก้เมาเหล้าเมาค้างอะไรก็แล้วแต่นะครับขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับ หนุ่มโรงงานสาวโรงงานอายุสั้นท่านผู้ชมแต่ขอบอกเลยนะว่า เราจะใช้ใบเราพูดถึงการใช้ใบก่อนเราก็จะใช้ใบประมาณ แปดถึงสิบ ใบในการต้มดื่มน้ำเราจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งหรือแม้กระทั่งใช้สองลิตรก็ได้ท่านผู้ชมในการต้มดื่มนะครับต้มหลายคนก็กินได้หลายคน ทีนี้ดื่มยังไงนะครับก็คือดื่มตอนท้องว่างท่านผู้ชมก็จะขับพิษได้ดีเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วนะครับแม้แต่อาการเป็นไข้ก็สามารถที่จะใช้สมุนไพร ใบยางจืดนะครับในการต้มดื่ม นี่แหละนะครับ อ่าจริงๆแล้วขับสารพิษที่ไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาอียาเลิฟยาไอก็สามารถ ที่จะขับสารพิษ พวกเอฟตามีนนะครับต่างๆคือพวกยาเสพติดต่างๆก็ใช้ได้เช่นกันท่านผู้ชมอันนี้โจปลูกไว้ที่บ้านนะอันนี้ใบอ่อนๆโดนแมลงแทะไปแล้ว นะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมโจก็มาพูดอีกสักนิดนึงนะครับว่าการใช้ใบยางจืดเนี่ยหลายๆคนบอกว่าอ้าวคุณโจ คุณโจเสนอแม้แต่ ต้นยางจืดนะครับหรือแม้แต่รางจืดรางจืดเถาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งในราชาแห่งการถอนพิษขับล้างพิษนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ถ้าหากท่านใดไม่มีต้นยางจืดนะครับใบยางจืดก็ใช้ใบรางจืดได้ใบรางจืดเถานะท่านผู้ชม หลายๆคนเนี่ยก็คือว่าได้ไปฉีดนะครับพวกวัคซีนต่างๆนะครับและเกิดอาการแพ้หลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจนะครับผิดปกติหรือ แม้แต่นะครับใครหลายๆคนไปฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็คือแน่นหน้าอกท่านผู้ชมสมุนไพรยางจืดแม้แต่ต้น เถารางจืดก็สามารถใช้ได้เช่นกันในการนำนำเสนอวันนี้ก็ใช้ใบของ ใบรางจืดนะครับไอ้ใบยางจืดนะครับผมรางจืดนี่ก็ต้องเป็นเถานะท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้ถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับอันนี้ต้นสูงบ้างแล้วนะครับท่วมหัวแล้ว นะครับ นู่นนะครับ ใบนะครับกิ่งก้านสาขานะครับ เอาละท่านผู้ชมเราได้ดูอันนี้ท่วมหัวผมแล้วนะ ท่วมหัวแล้วนะครับ สองเมตรได้แล้ว เราก็จะมาพูดถึงนะครับกันอีกสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดไม่มีนะครับ ไปฉีดวัคซีนมาแล้วเกิดอาการแพ้นะครับเราจะล้างพวกเชื้อโรคและก็สารเคมีต่างๆที่มากับ พวกวัคซีนเพราะว่าได้ยินข่าววัคซีนแทบทุกยี่ห้อท่านผู้ชมก็คืออ่าญาติพี่น้องก็ได้ตายไปนะครับ ไปฟ้องก็ไม่ได้นะครับไปยื่นเรื่องก็ไม่ได้ค่าศพก็หาว่าเป็นโรคประจำตัว เราใช้สมุนไพรทางเลือกในการที่ขับล้างสารพิษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนต่างๆนะครับที่ทำให้ญาติพ่อแม่พี่น้องตายนะครับเราก็ใช้ รางจืดหรือต้นยางจืดได้ท่านผู้ชมใช้ใบ ไม่มียางยางจืดก็เอาใบรางจืดได้ ชะงันนักแลเลยครับ จะได้ไม่ต้องเป็นพิษเป็นภัยกับญาติพี่น้องอีกต่อไปนะครับแฟนคลับต่างๆมากมายสามารถใช้ใบยางจืดหรือนะครับถ้ามีรางจืดก็ใช้ได้นะครับ เอาท่านผู้ชมเราก็ได้ทราบเกี่ยวกับสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับในการที่ขับล้างสารพิษถอนสารพิษต่างๆ ฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับแม้แต่ว่าเป็นยาฆ่าแมลงก็ได้นะครับยาฆ่าหญ้าก็ได้ถ้าเราไปฉีดมาเราก็มาใช้สมุนไพรใบยางจืดถ้าไม่มีก็ใช้รางจืดแทนก็ได้นะท่านผู้ชมแต่ทีนี้เป็นการแนะนำนำเสนอก็แค่นั้นเองนะครับถ้าหากบ้านใดท่านใดมีต้นยางจืดนะครับไม่ใช่ใบรางจืดนะท่านผู้ชมใบรางจืดเราก็ใช้ได้เช่นกันในการขับล้างพิษถอนพิษไข้นะครับแล้วก็ขับล้างสารพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาเคมีต่างๆยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงแม้แต่สารพิษสิ่งเสพติดต่างๆใช่ไหมป้าจุย
ใช่ใช่ใช่
อ่านะครับ นี่แหละนะครับ เราก็ใช้นะครับ วันนี้แดดเริ่มแรงแล้วท่านผู้ชม ก็สามารถที่จะใช้สมุนไพรใบยางจืดนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็อ่าคือไม่ได้เป็นตัวเลขนะโจลุงโจสมุนไพรหรือโจฮักนะสารคามก็มาพูดกันสักนิดหนึ่งว่านะครับ จริงๆแล้วในการไปฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็เกิดอาการแพ้หลอดเลือดแดงนะครับทำงานผิดปกติท่านผู้ชม ก็คือมีการลิ่มเลือดเนี่ยมีการแข็งตัว แล้วก็ไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันก็เดทก็คือตายนะครับ อย่างที่เป็นข่าวทุกทุกวันท่านผู้ชม ตอนนี้ไปนะครับ จากนี้ไปตั้งแต่เดือนสิงหาเนี่ยกรกฎาสิงหาไปเนี่ยถึงหกเดือนเนี่ยทุกคนต้องทำความรู้จักกันกับสมุนไพรใบยางจืด หรือแม้แต่รางจืดนะท่านผู้ชม ใบรางจืดนี้ก็ใช้ได้เช่นกันในการขับพิษนะครับ ไปฉีดวัคซีนมาแล้วแพ้ หรือเราจะไปฉีดวัคซีนมาแล้วเราอยากจะล้างพวกเชื้อโรคออกไปจากร่างกายของเรา อย่าลืมนะว่าท่านต้องเช็คสุขภาพนะครับ เช็คตัวเราเองนี่แหละ เราต้องเป็นหมอเองนะครับ ก็คือว่า มีอาการเหนื่อย หอบไหมทำงานได้ดีแต่ก่อนแต่เก่าไหมนะครับ เอาป๋าจุ๋ยมีอะไรเสริมไหม
ก็สุดยอดครับสำหรับล้างสารพิษเลยล่ะตัวเนี้ย
ล้างสารพิษได้ดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับถ้าไม่มียางจืดก็ใช้รางจืดก็ได้
ใช่ครับ
นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันต่อวันเลย ผมเห็นแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องอผมถือว่าพี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ยนะครับ คงได้ดูข่าวตามอ่า YouTube ต่างๆ ตามรายการทีวีต่างๆ เดี๋ยวนี้ไปฉีดวัคซีนมาแค่วันสองวันนะครับ ก็ตาย เพราะฉะนั้นเราจะใช้สมุนไพรใบรางจืดนะครับ หรือนะครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือถ้าหากมีไว้ที่บ้านก็สามารถเอามาต้มดื่มได้ก็คือใบยางจืดนะครับ กับลุงโจสมุนไพรและโจฮักนะสารคาม และก็พร้อมด้วยป๋าจุ๋ยชาแนลนะครับป๋าจุ๋ยฮักนะนะครับ อีกช่องหนึ่งใช่ไหมป๋าจุ๋ย
ได้แล้วครับผม
อ้าวนะครับผมชะงัดนักแลเลยครับ